สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ต้มบวบ ต้มบวบกับหมากน้ำเต้า ไข่ต้ม มามา นี่สิป้อนข้าวแต่แม่บ่กินซ้ำ ปบไปละ อุ้มมาว่าสิป้อนข้าว บ่กิน เขาไปหาเอื้อยในห้องเลย กินข้าว มากินข้าวนำกันลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคน ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกแรงใจแม่หมอนเด้อ เมื่อคืนนี่เฮ็ดกินว่าสิกินข้าว เฮ็ดกินแล้วละพาน จุกอันนี้ขึ้นมากระทันหันเลย เจ็บ เจ็บแท้เจ็บว่าคือกินข้าวบ่ได้ นี่ก็ยังเจ็บท้องหุ่มอยู่นะ ให้คิงไปซื้ออันยานะ ธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินมาให้กินเมื่อคืนนี่ บ่เคยเจ็บกระเพาะจักเถื่อ หาก็มาเจ็บ อันตรายเลยเจ็บกระเพาะ บ่ได้กินหยังเลยเด้อ แม่หมอนบ่ได้กินหยังเลยว่าเลย บ่ได้กินส้ม บ่ได้กินหยัง กินข้าวแต่เช้า แลงมาผัดเจ็บกระเพาะ นางลุงบ่กินข้าวบ่
นางบ่กินดอก
หึ เพิ่นบ่อยากข้าวบ่ กินบ่ข้าวมันนะแม่นี่ ไข่ต้ม ไข่ต้มนี่พาน้องมานี่ ป้อนข้าวน้องนี่ หาว่ามันกินมีเอื้อยอยู่นำ เอื้อยบ่อยู่นำก็บ่อยู่เด้อ นี่นั่งนี่ไหม มันกะปิอันนั้นน่ะ อันได้ติบข้าว กิน ทาแป้งให้อยู่บ่อาบน้ำนะ กินบ่ไข่ลูก เอา กิน
นี่ บ่กิน
บ่กิน แม่ป้อนบ่กิน กินโลดจ้ะ ยังก็บ่กินข้าวฮะ อะ
อยากกินแต่นม
ก็บ่กินข้าวนะ ขนมปังเพิ่นมักเลยขนมปัง ขนมปังเมื่อวานนี่กินเอากินเอา จะมักขนมปังแบบนี้บ่จะมัก แต่นมหัวแซ่บมันอ่อนมันนุ่ม ขนมแม่หอยใบนะกินกับไผ
เขากินช็อกโกแลตอันหนึ่งหมดมันขึ้น
อันนั้นก็ใส่ ไปกินน้ำเจ้าขนมนะ เค้กได้เหรอ
ไอติมมากินน้ำน้อยหนึ่ง
มันมีอยู่ไม่ได้หมาขนมปัง ตลาดก็เห็น ใช่ขนมปังนะ นมยังอยู่บ่นม ได้ไม่ได้ซื้อมาอีกขนมปัง นมมันยังอยู่บ่
ยังอยู่
ได้ซื้อขนมปังมาใส่กินอีก
ฝั่งมีแยมค่ะ
หึ
แยม
แยม แยม ยังแยมไม่ใช่แยม
แยมอ่ะ
มันจะมีอย่างนี้กินหันไม่ใจหรอก ขนม มันเป็นอะไรนี่กินเป็นอะไรนี่
ได้เหรอกินข้าวใส่กับขนมปัง
ฮะ กินเขากินใส่ยังนี่
กินกับขนมปัง
อันนี้นี่ได้ แม่นบอก
อืมแยม
เออเขาตุ้ยใส่ขนมปังบอก เล่แม่บ่ฮู้แม่ว่าแจวยังบ่ฮู้จักเดี๋ยวซื้อขนมปังมาใส่ตอนกิน เดี๋ยวไม่ซื้อมา มันหวานมันเป็นไรเนี่ย จุกคือหู บ่ฮู้ได้มาบ่ฮู้คิดว่าแจวยังบ่ฮู้ บ่เคยกิน
เย้ เย้
เขาสิให้
เย้
ไม่น้อยไปนอนอยู่เพื่อนเมื่อคืน ตื่นมาบ่เห็นแม่บ่เห็นเอื้อยแล้วก็ให้ อุ้มมาส่ง ดึกก็อุ้มมาส่ง พอดีเขาเบิ่นมาคืน แล้วไปนอนลงข่อย เองก็บ่สบายอยู่ ให้แท้ให้ว่า
บ้า ไอ้ฟ้า บ้า
ดื่มมุกตอนประแดกไม่สวย
แม่แม่แม่ เล่นจัง
แม่คือบอกกินหมากอะไรนะ ตอนมันดิบก็อยากกินแค่ หึอันนี้ กินบ่ แม่พระท่านได้ต้มบ้านเนี่ยจับแห่นกินเลย
เป็นตัวหมักแป้งบ่
กินหมากบวบกินหมากอันนี้เมื่อวานเนี่ย
ตัว เย้
เขาไปกินนะจำเป็นนั่นบ่ จำน้อยหนึ่งกับเพชรแก้วกัน กินเพชรก็ได้เลยเดี๋ยวนี้ จำน้อยหนึ่งกับเพชร ถั่วเขียว เอาคลิปนี้ค่ะแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอเค บาย
อืมอืม